เข้าที่หรือยังนะคะ ถ้ายังไม่ได้เข้าที่เราก็ปิดฝาไว้เลยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ดับกลิ่นนะคะ จัดเลยค่ะ กระดูกปลาค่ะ หอมๆเลยนะคะ ต้มน้ำเสร็จก็ใส่ปลาลงไปนะคะ เลยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ดับกลิ่นนะคะ จัดเลยค่ะ เริ่มหอมแล้วค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ แซ่บๆเลยนะคะ ปิดฝาหม้อนะคะ เปิดดูนะคะว่ากระดูกนะคะ สุกหรือยังนะคะ เลือกค่ะ หอมๆเลยค่ะ ยาวไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนำก็นำผักที่เตรียมไว้นะคะ ใส่ปรุงเข้าไปเลย ต้มหอมๆเลยค่ะ ปิดฝาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เปิดฝาดูอีกทีนะคะว่า กระดูกปลาเรา เลยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ดับกลิ่นนะคะ จัดเลยค่ะ ทุกส่วนของปลานะคะ สามารถนำมาเป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารได้นะคะ อันนี้จะเป็น ต้ม กระดูกปลาค่ะ หอมๆเลยนะคะ ต้มน้ำเสร็จก็ใส่ปลาลงไปนะคะ กระดูกปลาค่ะ หอมๆเลยนะคะ ต้มน้ำเสร็จก็ใส่ปลาลงไปนะคะ พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ กระดูกปลาค่ะ หอมๆเลยนะคะ ต้มน้ำเสร็จก็ใส่ปลาลงไปนะคะ เริ่มหอมแล้วค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ แซ่บๆเลยนะคะ ปิดฝาหม้อนะคะ เปิดดูนะคะว่ากระดูกนะคะสุกหรือยังนะคะ เริ่ม เริ่มหอมแล้วค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เลยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ดับกลิ่นนะคะ จัดเลยค่ะ ทุกส่วนของปลานะคะ สามารถนำมาเป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารได้นะคะ อันนี้จะเป็น ต้ม เข้าที่หรือยังนะคะ ถ้ายังไม่ได้เข้าที่ เราก็ปิดฝาไว้นะ เข้าที่หรือยังนะคะ ถ้ายังไม่ได้เข้าที่ เราก็ปิดฝาไว้นะ กระดูกปลาค่ะ หอมๆเลยนะคะ ต้มน้ำเสร็จก็ใส่ปลาลงไปนะคะ เลยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ดับกลิ่นนะคะ จัดเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ เข้าที่หรือยังนะคะ ถ้ายังไม่ได้เข้าที่เราก็ปิดฝาไว้นะ แซ่บๆเลยนะคะ ปิดฝาหม้อนะคะ เปิดดูนะคะว่ากระดูกนะคะ สุกหรือยังนะคะ